วิธีสมัครสมาชิกผ่าน V-KYC application vajira at Home เมื่อท่านได้เข้ามาที่หน้าหลักของแอปแล้ว ให้ทำการคลิกไปที่แถบรายการ กรุณาเข้าสู่ระบบ ระบบจะพาท่านมายังหน้าการเข้าใช้งานระบบ ให้ท่านทำการคลิกต่อไปที่ปุ่ม สมัครสมาชิกผ่าน V-KYC ระบบจะพาท่านมายังหน้า ข้อกำหนดและเงื่อนไขการใช้บริการ กรุณาให้ท่านทำการอ่านข้อมูลเงื่อนไขต่างๆ โดยละเอียด เมื่อท่านอ่านเสร็จเรียบร้อย ให้ทำการคลิกที่ช่องเพื่อติ๊กถูก หากยอมรับเงื่อนไขได้ แล้วจึงทำการคลิกต่อไปที่ปุ่ม สมัครเข้าใช้งานระบบ ระบบจะพาท่านมายังหน้าสมัครเข้าใช้งานระบบในขั้นตอนที่ หนึ่ง โดยในขั้นตอนที่ หนึ่ง ให้ท่านทำการกรอกข้อมูลส่วนตัว และตั้งรหัสผ่าน เมื่อท่านทำการกรอกข้อมูลเสร็จ ให้คลิกไปที่ปุ่มดำเนินการต่อ ระบบจะพาท่านมายังขั้นตอนที่ สอง คือการกรอกข้อมูลที่อยู่ปัจจุบัน เมื่อท่านทำการกรอกข้อมูลเสร็จ ให้คลิกไปที่ปุ่มดำเนินการต่อ ระบบจะพาท่านมายังขั้นตอนที่ สาม คือการถ่ายภาพหลักฐานยืนยันตัวตน เมื่อท่านพร้อมถ่ายภาพหลักฐานแล้ว ให้ทำการคลิกไปที่ไอคอนรูปกล้อง ระบบจะพาท่านมายังขั้นตอนถ่ายรูปผู้ใช้งานคู่กับบัตรประชาชน เมื่อท่านพร้อมถ่ายภาพแล้ว ให้ทำการคลิกไปที่ปุ่มถ่ายภาพ ระบบจะแสดงภาพให้รีวิว เมื่อท่านพร้อมเลือกใช้งานภาพนั้นยืนยัน ให้ทำการคลิกไปที่ปุ่มไอคอนถูกเพื่อยืนยันการเลือกใช้งานรูปภาพ ระบบจะพาท่านมายังขั้นตอนที่ สี่ คือการถ่ายภาพตัวบัตรประชาชน เมื่อท่านพร้อมถ่ายภาพหลักฐานแล้ว ให้ทำการคลิกไปที่ไอคอนรูปกล้อง ระบบจะพาท่านมายังขั้นตอนถ่ายรูปบัตรประชาชนของท่าน เมื่อท่านพร้อมถ่ายภาพแล้ว ให้ทำการคลิกไปที่ปุ่มถ่ายภาพ ระบบจะแสดงภาพให้รีวิว เมื่อท่านพร้อมเลือกใช้งานภาพนั้นยืนยัน ให้ทำการคลิกไปที่ปุ่มไอคอนถูกเพื่อยืนยันการเลือกใช้งานรูปภาพ ระบบจะพาท่านมายังหน้าแสดงภาพจากทั้งสองขั้นตอน ให้ท่านตรวจอีกครั้ง เมื่อท่านพร้อมยืนยันใช้ทั้งสองภาพ ให้คลิกไปที่ปุ่มส่งข้อมูลเพื่อสมัคร เพียงเท่านี้ก็สิ้นสุดขั้นตอนการสมัครสมาชิกผ่าน V-KYC เรียบร้อย